สวัสดีครับผมวันนี้มีโอกาสมาขายของครับผมมาขายไอศครีมกะโป๋ไอศครีมกะทิสดอยู่ที่ถนนเหล่านาดีนะครับ ถนนเหล่านาดี ครับแถวบ้านสะอาดนะครับอยู่หน้าสำนักงานสรรพากรพื้นที่ขอนแก่นนะครับผม ทำมาจากขอนแก่น ครับผมขอนแก่น ถนนแยกเจริญศรีเนาะตรงผ่านมาบ้านสะอาดบ้านสะอาดแล้วก็มุ่งหน้าไปบ้านเหล่านาดีครับผมเทียนรถไอติม ครับผมไอติมกะโป๋จอดขายอยู่นี่ครับผม ถนนเหล่านาดีทางนี้ก็จะไปพะยืนไปพะยืนก็ได้ครับผม ว่าด้วยเรื่องการจดทะเบียนนะครับผมว่าด้วยเรื่องการจดทะเบียนเดี๋ยวผมจะมีคำแนะนำ การจดทะเบียนพาณิชย์นะครับผมถ้าเป็นร้านค้าไอศครีมหรือว่าร้านต่างๆเขาสามารถจดทะเบียน พาณิชย์ได้ครับผม แต่ว่าถ้าเป็น หาบเร่แผงลอย หาบเร่แผงลอยไม่จำเป็นต้องจดหรือว่าต้องการจะจดก็ได้นะครับผม ส่วนตัวนี้ เพราะว่าร้านของผมเป็นร้านขายปลีกขายส่งนะครับขายปลีกขายส่งไอศครีม ร้านขายปลีกขายส่งไอศครีมก็จะมีใบประกอบกิจการตัวนี้นะครับผมใส่ว่าง่ายๆแล้วก็คือ ใบขออนุญาตจัดตั้งสถานที่ผลิตอาหารและสะสมอาหารสำหรับ ท่านที่ ขายส่งแล้วก็ผลิตอาหารนะครับผม ยกเว้น เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้าน อาหารตามสั่งนะครับที่ผู้ผลิต ผลิตแล้วให้ลูกค้ากินโดยตรงเลยอันนี้ไม่ต้องจดทะเบียน ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นชื่อว่าขายส่งโดยมี คนกลางมารับ เราต้องจดทะเบียนตัวนี้นะครับผม จดทะเบียนขออนุญาต จัดตั้งสถานที่ผลิตอาหารและสะสมอาหารนะครับผมจำไว้เด้อ ถ้าขายตรงจากผู้ผลิตอย่างเช่น ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอาหารตามสั่งจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคโดยตรงเลย ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตจัดตั้งสถานที่ผลิตอาหารและสะสมอาหาร แต่ว่าถ้าเป็นร้านขายส่งโดยผลิตแล้วจัดเก็บแล้วมีคนกลาง หมายถึงว่ามีผู้มารับไปขายต่อ ต้องจดทะเบียนในจุดนี้นะครับ ขออนุญาต ผลิตอาหารและสะสมอาหารนะครับผม นี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม เพราะมี FC ถามกันมาหลายพูดเหลียว FC พะนะ มีพี่น้องถามกันมาหลายนะครับเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียน ครับผมอย่าลืมนะครับเด้อถนนเหล่านาดี ถนนเหล่านาดีมาจากขอนแก่น หน้าสรรพากร หน้าสรรพากรขอนแก่นนะครับทางนี้จะไป ถนนบ้านเหล่านาดีแล้วก็ไป พะยืน ครับผม ฝากอุดหนุนด้วยครับเด้อ ร้านไอติมกะโป๋ น่าจะเป็นเจ้าแรกอีกแหละ ในถนนเส้นนี้ ครับผม จะเป็นรถฟู้ดทรัคนะครับผม รถฟู้ดทรัคคันแรก ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ